มาเจอรุ่นใหญ่กันบ้างดีกว่านะคะพระนางยุค
อืม
เก้าสิบ ที่แฟนคลับนะอยากให้โคจรมาร่วมกันมากที่สุดถาม
ค่ะ
TikTok เลยแล้วกัน
อ๋อ
พระเอกคนไหนนางเอกคนไหนเออนะคะ
พระนางคู่ไหน
ที่อยากให้คุณที่อยากให้มาจับคู่กันอยากให้กลับมาจับคู่กันมากที่สุดนะคะแต่ว่าครั้งนี้ครู่นี้ของเราพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์แล้วก็พี่แอนทองประสมเออนะจ๊ะนะนะและเพื่อที่ไม่ให้แฟนคลับต้องรอลุ้น
ค่ะ อืม ค่ะ จ้ะเออ
หรือสงสัยอยู่นานๆนะคะ ว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีโอกาสกลับมาโคจรร่วมงานกันด้วยอีกหรือเปล่า ที่สำคัญทั้งคู่นะ ยังต่างนั่งแท่นเป็นผู้จัดละครเหมือนกันด้วย
เออ
ไม่คิดจะสร้างละครเอาใจแฟนละครที่รอทั้งคู่มาร่วมงานกันอีกบ้างอะหรอ โดยพี่ติ๊กค่ะบอกว่าอยากจะทำเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้พี่แอนเขาจะมีเวลามาแสดงให้หรือเปล่า
โอ้โฮ
เพราะว่าถ้าเป็นละครที่พี่สร้างเนี่ยพี่ก็มีบทไว้ให้สำหรับทองประสมเหมือนกัน
อืม
และก็จะเป็นบทอะไรไปฟังจากพี่ติ๊กกันนะคะ แล้วพี่แอนเนี่ยจะรับเล่นหรือไม่ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ทองผสมเนี่ยนะฮะต้องเป็นบทบทแบบซาดิสซาดิส <laughs> เขาแบบชอบแบบตบจูบอะไรเงี้ย <laughs> น่าจะเหมาะที่สุดครับ
ติ๊กติ๊กต้องล้างความคิดนี้ไปได้แล้วนะแอนอ่อนโยนลงเยอะมากแล้วนะแอนตบคนมาเยอะแล้วก็อยากไม่อยากตบใครแล้วอยากเล่นบทหวานๆบ้าง
แล้วที่สำคัญคือต้องดูว่าเราสองคนเนี่ย เอ่อ ยังไหวกันอยู่ไหม
เฮ้ยรุ่นเรานี่แบบโค้งสุดท้ายแล้วนะเราต้องรีบเล่นด้วยกันนะติ๊กไปหาบทมาเร็วไป
โอ๊ยเอ็นดู
เออ เป็นไง
เขาแซวกันอะเนาะ
ไล่ให้ไปหาบทกันแล้วนะ